สวัสดีครับวันนี้ที่ เราชาวคณะสามสองแปดที่เดินทางมาจาก ลพบุรีด้วยจำนวนรถสองคันขณะนี้ก็จะมาถึงเข้าเขตพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีก็เหลืออยู่ประมาณอยู่ประมาณตื่นหรือยังพี่น้องเราวันนี้ตื่นตื่นตื่น ก็ เดี๋ยวจะมาพบปะกันอีกครั้งหนึ่งนะครับวัน
เล่นแล้ว
อ่าก็จะถึงแล้ว
เออกูอยู่งานเนี่ย คือเด่นมันลามกกันมาแค่นอกซ้ายว่า สองร้อยเมตรครับพี่สองร้อยเมตรรีสอร์ทอยู่ซ้ายมือครับผมติดหาดเลยนะครับ ไม่หลอกพี่ไม่หลอกแต่พี่เพิ่งมานะเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวผมเดินหน้าไปเดินหน้าไปแล้วถอยหลังเข้าเลยครับ
มึงจะจัดไหม
กล้องมันดังนะ เอาสิเอาสิ
เอาแล้วเมื่อคืน ซื้อหวยมาเนี่ย ซื้อหวยมา
แล้วไปวัดสิบโมงกันหน่อย กูจะไปเข้าห้องแล้ว ไหน น่ะ
ได้รับรถยัง
สวยค่ะ นี่ค่ะ โอเคค่ะ